ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม ก็ผมกับผามาเล่นเกมอันซอมบี้เนาะครับเนาะไปแล้วปั๊บไปงัดทางงัดเลยละกันนะครับ เสียงเหรอ <laughs> โอเคนะครับก็พบทุนวันที่ 7,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับค่ายใหญ่ค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายไทเกอร์126นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ฝากถอนไว้นะครับมา ไล่เลยละกันเนาะพี่น้องเนาะเกมอันซอมบี้เฮ้เฮ้เฮ้นี่ครับมา ปั่นเมืองก่อนนะ เกมซอมบี้อู้ยตัวผู้หญิงเอา ตัวผู้หญิงเอามาแบบนี้จะเดือดมีแล้วนะครับผมดอกนี่กับบังเข้าไป ปั่นเตียงนอกเสือ ซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับนักนักนิ่นๆครับผม ปั่นแตกนอกเสือ เฮ้ยตึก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 ยังไงดีว่ายังไง โบนัสโบนัสโบนัสโอ้โบมาพี่น้องเอ้ยมา เดี๋ยวซื้อโบนัสเบ็ดร้อยเลยละกันเนาะใส่เลยครับผม 7,500 ไป มา เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่รายจ่ายค่อนข้างดีนะครับผมนะกำลังดีเลยนะครับรายจ่ายไม่ถูกเกินไปนะครับ ว่าแต่สะสมตัวคูณอะ เอาตัวคูณนี่มาครับผมสวยงามครับผมสะสมตัวคูณไปเรื่อยๆคอมโบสวยงามมา อย่างหน่อยก็สะสมคูณ15แล้วนะครับจังหวะนี้ คูณ15แล้วยังไงเอาเลยคูณ15เป็นคูณ30ดอกนี้ก็บึ้งบินนะครับผมเนี่ย <laughs> นะครับผมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่นะครับ วายมาอีกแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้ยได้อยู่ครับผมตัวคูณดี ตัวคูณกำลังดีสะสมตัวคูณไปก่อน คอมโบต่อเนื่องสวยงามมา คอมโบต่อเนื่องอีกคอมโบต่อเนื่องอีก ต่อเนื่องอีกโอ้ ก็บอกคูณ12เลย ถ้าได้คูณ12มากเป็นคูณ50เลยว่ะที่นี่ วายมาอีกครับผมสวยงาม ฉีดยาครับผม เฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> เอาอย่างไรเดี๋ยวคูณ40ไปละครับผมพี่น้องเอ้ยเอาสะสมตัวคูณไปเรื่อยครับผมบังกบีไหลทีมาทีมา มาอีกไหลมาทีมาครับผมคูณ48บังกบี โอเค รางวัลใหญ่ยังไม่มาเลยนะครับผมนะ แต่ว่าตัวคูณเขาก็ได้ดอลลาร์บาทที่นี่โอกาสแตกเขาก็มีอยู่ดอก เอามาแล้วครับผมขวดเขียวๆเฮ้เฮ้เฮ้ มาคอมโบสะสมตัวคูณนะผมบังก็ไป 14,000 สวยๆงามๆไหลต่อเนื่องได้อยู่นะครับมาอีกคูณ50บังก็ไป มาอีกครับเอาสะสมคูณครับผม บังก็ไป บังก็ไปบังก็ไปมัน <laughs> ซูเปอร์ไปหนึ่งเทียนะครับ ที่เหลือนี่กำไรเนียนๆแล้วล่ะพี่น้อง290เท่าไปแล้วนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ พวกบริษัทคูณจ่อย เฮ้ยวายมา combo เอ้ยมี combo เลข10อยู่นะครับได้อยู่ มาเอ้ยมี combo อีกไหมเอ่ย มี combo อีกไหมเอ่ย ได้อยู่ รางวัลก้อนโตไปอีกหนึ่งทีเอา ยังเหลืออีก6 spin ยังเหลืออีก6 spin มันยังไง มันยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย free game ใน free game ถ้าเข้าฟรีในฟรีเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับโอกาสแตกบึ้มอ่ะ <coughs> โอ้ยขออภัยนะครับ สวย กลับข้าวครับกลับข้าวไปหนึ่งทีเอาละบาทที่นี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ สวย สกิดเล็กสกิดน้อยก็แตกแล้วนะครับก็ตัวคุณมันไหลเนาะตอดเล็กตอดน้อยก็บึ้มซะแล้วนะครับ ตอดเล็กตอดน้อยก็บึ้มตอดเล็กตอดน้อยก็บึ้ม โอเคได้อยู่ จบไปที่ 47,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับก็ถือว่าแตกหนักอยู่นะครับผมหน้าเกมนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับสำหรับเกมอันซอมบี้เนาะครับเนาะอ่ะผู้ใดอยากลองเมืองนะครับสำหรับค่ายไทเกอร์126นะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับก็เป็นค่ายใหญ่ฝากถอนไว้นะครับปะไปหาเหรียญแนวใหม่กันเนาะบ๊ายบายขามุยครับผม